เมื่อมีการเดินทางด้วยเรือโดยสารในชีวิตประจำวัน สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเสื้อชูชีพ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ safety ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัย ป้องกันให้ผู้สวมใส่ไม่จมน้ำ ทั้งตอนที่มีสติหรือหมดสติอยู่ก็ตาม และเพราะความประมาทของคนเรา จึงละเลยความสำคัญในการใส่เสื้อชูชีพ และลืมไปว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
มาดูกันว่า เหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมใส่เสื้อชูชีพคืออะไร
เพราะเสื้อชูชีพค่อนข้างเทอะทะใส่แล้วอึดอัดมากค่ะ
คนบนเรือเยอะค่อนข้างจะแน่นมาก ใส่ชูชีพไม่ไหวหรอกค่ะ
เวลาเดินทางอยู่บนเรือนั้นนิดเดียว คนจึงไม่นิยมใส่กัน เสื้อชูชีพที่มีให้มีทั้งกลิ่นอับกลิ่นเหม็นและผ่านการใช้งานมาหลายต่อหลายครั้งทำให้เราไม่อยากใส่
จากประสบการณ์ตรงที่ขึ้นเรือบ่อยครั้ง ไม่เคยมีชูชีพเหลือถึงเรือเลยค่ะ <laughs>
และยังมีเหตุผลอีกมากที่ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ปฏิเสธที่จะใส่เสื้อชูชีพ จะดีกว่าไหม ถ้าเสื้อชูชีพนั้นมีขนาดที่เล็ก พกพาสะดวกใช้งานได้ง่าย เหมาะสำหรับคนทุกรุ่นทุกวัย วันนี้เราจึงอยากนำเสนออุปกรณ์ชูชีพแบบพกพา โดยอุปกรณ์ตัวนี้มีขนาดเล็ก พกพาสะดวกกว่าการที่สวมเสื้อชูชีพแบบเดิมๆ ตัวอุปกรณ์มีลักษณะรูปทรงคล้ายกับตลับใส่ของซึ่งขนาดเล็กกระทัดรัด โดยตลับข้างบนจะเป็นช่องเก็บถุงลมชูชีพ และในส่วนข้างล่างจะเป็นช่องบรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การใช้งานก็ง่ายดายเพียงแค่กดแล้วหมุน ชูชีพก็จะพองตัวออกมาสามารถใช้งานได้ในทันที แต่หากว่าเกิดอุบัติเหตุแล้วผู้ใช้ไม่มีสติ ตัวอุปกรณ์ของเราจะมีระบบนำน้ำเข้าในตลับเพื่อให้ตัวถุงลมพองตัวออกมาได้เอง ความสะดวกสบายขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานว่าอยากใช้งานแบบใด เพราะเราได้ออกแบบมาให้เลือกใช้ได้ทั้งสายรัดข้อมือ เข็มกลัด รวมถึงพวงกุญแจ